สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณวิไลพรนะคะ วันนี้มีเรื่องประทับใจอะไรมาแชร์กันบ้างคะ วันนี้เห็นบอกตื่นเต้นมากๆเลย
อ๋อ มีค่ะ ก็คือพี่เนี่ย มีลูกค้าเนี่ยก็แต่ว่าลูกค้าก็คือเพื่อนกันแหละ เขาไม่รู้จักเจลค่ะ พี่ก็เลยทิ้งเอ็กโซไว้ รู้สึกจะเป็นเอ็กโซกับอูมิแหละ อย่างละสองซองหรือไงแหละนะคะ ก็ตอนหลังอะพอผ่านไปหลายเดือนเขาก็ลองเอามาชิมดู เขาก็เกิดรสชาติอร่อย
อืม
แล้วเขาก็แบบ เขาเป็นโรคเขาก็บอกเขาว่าเป็นเป็นหลายโรคมาก อืมเขาบอกกับพี่อ่ะ แล้วพี่ก็เลยติดต่อให้เขาซื้อกินนะคะ เขาเขาก็กินไประยะหนึ่งอ่ะ พอตอนหลังมาเขามาบอกพี่ว่าเขาเนี่ยนะเป็นโรคเป็นมะเร็งตับพี่ก็ตกใจฮะเออเนี่ยแต่ว่ากินสี่กินสี่กินแล้วดี ตามที่มีข้อมูลพี่ก็เออเออส่งให้เขากินเขาก็ซื้อกินเขากินนะคะเขาคงรู้สึกจากตัวเขานั่นแหละเขาก็ตอนแรกก็ไม่เปิดเผยข้อมูลไม่ได้อะไรหรอกนะคะตอนหลังมามาพูดว่าเออดีจังนะอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็พูดด้วยความตื่นเต้นแหละเขาก็กินด้วยความเชื่อนะคะโอ้หลายปีเลยนะเขาก็กินอย่างต่อเนื่องแหละ อืมบอกทีว่าเรานี่ไม่ได้เป็นมะเร็งตับแล้วนะหมอเขาบอกว่าไม่พบเชื้อมะเร็งแล้วอะ
กินอะไรคะที่ที่ที่แนะนำไปหลังจาก เอ็กโซ มีตัวไหนบ้าง
อูมิค่ะ
อ่ามีอูมิกิริน
กรีน
เอ็กโซ
เอ็กโซ
อ๋อ แล้วพอทราบไหมคะว่าเขากินแบบสเปซสปะเนี่ยกินทีละกี่ซองอะไรอย่างเงี้ย
เช้าอูมิเขามาพูดกับพี่เองตื่นมากินอูมิเลยสายๆหน่อยกินเอ็กโซ
เออ อ๋อ
แต่นอนก็กินกรีน
แล้วก็มี อ๋อ ก่อนนอนกินกรีน โอเค
ใช่เขาบอกว่าอยากกินยังไงกินอันนั้นแต่อย่างละหนึ่ง
แล้วก็อย่างละหนึ่งเหรอ อ๋อ อย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะ
เขาบอกอยากกินอันไหนก็คือกินอ่ะคือเวลาอยากกินก็คือกินอ่ะเขาบอกมีโปรโมชั่นก็บอกเขาเขาซื้อเขาประทับใจมากเขาเชื่อ
เขากินสามตัวนี้ประมาณกี่กี่เดือนต่อเนื่องได้คะที่เขาสั่งเราต่อเนื่องอะค่ะ
ประมาณสามสี่เดือนนี่แหละคุณจอย
อ๋อ สามสี่เดือนนะคะที่ทานสามตัวนี้ต่อเนื่องต่อเนื่อง
ประมาณสามสี่เดือนนี่แหละ ใช่
วันละซองสลับไปสลับมาตรงเวลาบ้างไม่ตรงเวลาบ้าง
จ้ะ
แล้วเขาก็มาบอกพี่วิไลว่า มะเร็งตับดีขึ้น แต่หมอบอกว่าไม่ไม่พบเชื้อแล้ว
ข้างหลังมาไม่เป็นแล้วเขาบอกว่า
อ๋อก็คือเท่ากับไม่เป็นแล้ว
ไม่พบเชื้อมะเร็ง
โอ
นะคนนี้ไม่พบเชื้อมะเร็งแล้วคุณคุณไม่ไม่มีเชื้อมะเร็งในร่างกายอีกแล้วเขาบอกแต่เขาก็บอกว่าถึงหมอไม่บอกเขาก็รู้ว่าเขาไม่เหนื่อยเขาไม่เพลียแล้วเขาก็แบบสดชื่นอ่ะเขาว่าไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เป็นอ่ะ
้ อ๋อเมื่อก่อนเขามีอาการยังไงบ้างคะ
เขาก็มีความมั่นใจอย่างนั้น ก็เขาก็เพลียค่ะเพลียแล้วก็
อ
ตาบืวมตาเหลืองไม่อยากทำอะไรโหอาการนี่แบบว่าเขาบอกว่าไปหาหมอมาตั้งหลายที่อ่ะเขาบอกว่าเลือดอ่ะเอ่อเลือดหนืดบ้างเลือดข้นบ้าง
ม อ๋อ เหนื่อยเพลียนะคะ ตาบวมแล้วก็ตาเหลืองนะคะ ไม่มีแรง
ไม่มีแรง
อ่าแล้วพอหลังจากทานสลับไปสลับมาเอาตามสะดวก
ใช่
แต่ว่าทานสามสี่เนี่ยวนไปขั้นต่ำวันละหนึ่งซอง
จ้ะ
โอ้ก็คือพบว่า
จ้ะ
อาการที่แบบเหนื่อยเพลียมันดีขึ้น แล้วก็ไปตรวจอีกทีนึงก็คือเชื้อมะเร็ง หมอบอกไม่ไม่เจอแล้ว
ไม่มีใช่ไหม
แล้วพี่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 เวลาเจอเขาอ่ะตัวตัวเนี่ย รู้สึกว่าหน้าตาเขาสดชื่นไหมคะ
โอ้เดี๋ยวนี้เขาสวยมากเลยคุณจอยมันสวยอ่ะคุณจอยคือย้อน
คือสวยขึ้นในที่นี้คือผ่องขึ้น
ผิวพรรณหน้าตาบ่งบอกว่ามันไม่ใช่คนเดิมอะค่ะ
อ๋อ ดูแล้วคือแบบรู้เลยว่าแบบสุขภาพแข็งแรงขึ้นจากที่เราคนนอกเนาะ
ใช่
อ๋อแล้วเขาก็มาเล่าด้วยความดีใจเลย
แล้วเขา ใช่ค่ะพอพออะไรบอกว่าเดี๋ยวเข้าช่วยมาเล่าให้เพื่อนๆเขาฟังหน่อยได้ไหมว่าเราประทับใจไม่เอานะไม่เอาอายอายอายเดี๋ยวจะไม่เล่ามัน
พี่วิไลก็เลยต้องรับบทมาเล่าให้เราแทน
เขาบอก ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าประทับใจจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.